คุณยี่หวา ยูทูบเบอร์ไลฟ์สไตล์ รักการผจญภัย ชีวิตติดโซเชียลเกินร้อย ข้างนอกดูเข้มแข็ง แต่เหมือนข้างในจะย้อนแย้ง user ที่มีปัญหาเรื่องงาน และลามไปถึงเรื่องความสัมพันธ์ หากเธอได้รับการสนับสนุน จากความสัมพันธ์ที่เป็นประโยชน์ต่องาน คุณยี่หวาจะประสบความสำเร็จแบบก้าวกระโดด เธอให้งานและความฝันมาที่หนึ่ง และพร้อมจะเลือกทางที่มุ่งเน้นไปสู่เป้าหมายที่มีงานเป็นที่ตั้ง ปัญหาหลักของเธอคือความลังเลในหัวใจ
ช่อง YouTube พี่หวาชื่อรายการว่าโสดไปไหนนะ สรุปนี่ตอแหลเหรอคะ
อุ้ย
ไม่ได้โกหกค่ะ แค่ไม่ได้เปิดเผย
คุณดอม จากการประมวลผลน่าจะเป็นแฟนคุณยี่หวา แต่ไม่ได้เปิดเผย เพราะไม่มีรูปที่เป็นการโพสต์ในโซเชียลมากนัก ข้อมูลทางโซเชียลของคุณดอมน้อยมาก แต่ที่รู้ก็คือ เขาอยู่ในครอบครัวจีน ทำธุรกิจเล็กๆกับที่บ้าน เป็นคนเรียบง่าย สบายสบาย เป็นความฝันของทุกคนในบ้าน คือแต่งงานมีครอบครัว แต่ดูเหมือนอุปสรรคความรักของคุณดอม คืองานของคุณยี่หวา จากการวิเคราะห์สถิติโดยรวมแล้ว แม่บอดมั่นใจว่าคุณดอมเป็นหนึ่งในจุดอ่อนของความฝันของคุณยี่หวา
จำเราไม่ได้สินะ เราหวังไง
เฮ้ย หวัง
คุณหวัง ซี อี โอ คนเก่ง อนาคตไกล คนนี้ไม่ใช่แค่น่ารัก แต่ตกอยู่ในสถานะแอบรัก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากการประมวลผลอัตราเต้นของหัวใจมักจะดีดแรงเมื่ออยู่กับคุณยี่หวา คุณหวังน่าจะเป็นคนที่ทำให้ความฝันของคุณยี่หวาวิ่งไปตามเป้าหมายได้ดี แต่จากการประมวลผลของแม่บอดคุณยี่หวากลับมีความลังเลค่อนข้างสูง จากการวิเคราะห์พฤติกรรมทั้งหมดแล้วแม่บอดคิดว่าคุณหวังมีปัญหารักเต็มร้อยไม่แพ้สองคนแรกเช่นกัน
สวัสดีค่ะพลอยพลอยไพลินค่ะพลอยก็รับบทเป็นยี่หวาค่ะ
สวัสดีครับผมเกรท สพลนะครับรับบทเป็นดอมครับ
สวัสดีครับผมมีนพีรวิชญ์นะครับรับบทเป็นหวังครับ
รัฐเกล้าอมรดิตค่ะเป็นหมุยหลีค่ะ
พีทวิทย์วิสิตรับบทเป็นเฮียไดครับ
แอนนาชวนชื่นครับเป็นอากง
เพิ่งเริ่มต้นทำงานเป็นอาชีพยูทูบเบอร์หรือแบบอินฟลูเอนเซอร์ค่อนข้างที่จะร่าเริงสดใสก็มีความที่อยากได้ความรักอยากได้ความสนใจแบบบ้านในเรื่องของยอด follow engagement อะไรอย่างนี้
จะเป็นคนที่ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองก็ไม่อินกับเทคโนโลยีอะไรเลยนะโทรศัพท์ที่เขาใช้อยู่ยังเป็นรุ่นที่แบบปาหัวหมาแตกอยู่เลยครับพี่ชีวิตอยู่ในกรอบพอสมควรไม่ค่อยก้าวออกมาจาก comfort zone เท่าไหร่
เป็นสตาร์ทอัพหนุ่มเป็นเนิร์ดคนหนึ่งเป็น geek คนหนึ่งที่ชื่นชอบในเทคโนโลยีแล้วกันแล้วเขาก็เป็น role model เป็นคนที่วัยรุ่นยุคใหม่อยากเป็นนะผมเองก็อยากเป็น
ตัวยี่หวานเนี่ยก็จะเป็นเจ้าของช่องชื่อว่าโสดไปไหนทำท่องเที่ยว travel ผู้ติดตามเนี่ยก็เยอะขึ้นเรื่อยๆจนไปแตะหลักล้าน
แต่เขามีแฟนก็คือผมชื่อช่องมันก็บอกอยู่แล้วนะครับจะเปิดตัวว่ามีแฟนมันก็ไม่โสดแล้วมันก็คงจะไม่สามารถดัน ช่องต่อไปได้
คือยี่หว่าเป็นคนในโซเชียลแต่ดอเป็นคนออฟไลน์ไม่มี ไอ จี ไม่มี Facebook ไม่เล่นอะไรเลยอยู่กับการขายของที่บ้าน
เราต้องยึดมั่นกิจการของครอบครัวคาดหวังกับลูกชายมีลูกชายตั้งสองคนน่ะอาไดลูกชายคนโตก็เป็น แอล จี บี ที
เป็นเกย์แบบว่าง่ายๆเขาก็จะมีชีวิตในแบบของเขาไอ้ความย้อนแย้งของมันก็คือเขาก็ยังมีห่วงเพราะว่าน้องชายกับครอบครัวเนี่ยก็ยังแบบว่าลุ่มลุ่มดอนดอน
ดอมก็ไม่ค่อยได้เรื่องสักเท่าไหร่แล้วก็ไม่ยอมที่จะโตเป็นผู้ใหญ่
หนทางหนึ่งที่จะช่วยได้เนี่ยหาแฟนให้มันแต่งงานแล้วก็จะได้มาช่วยๆกันทำกิจการที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
แต่เรายังไม่พร้อมอ่ะเราอยากทำงานอยู่อะไรเงี้ย
น้องเรามันบอกว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อยี่หวาเข้ามาเราก็แบบใครอะ
แล้วบ้านเธอแซ่อะไร
เป็นคนไทยค่ะพ่อกับแม่ไม่ได้ติดต่อกันมาสักพักแล้วค่ะ
เอาแล้วทำไมไม่ติดต่อกันอะเลิกกันเหรอ
เฮีย
ตัวผมกับยี่หวาเนี่ยรู้จักกันตั้งแต่สมัยเรียนเราก็ไม่ได้มองใครอื่นแล้วความสัมพันธ์แล้วก็เรื่องราวทั้งหมดเกิดขึ้นมาหลังจากที่เขากลับไปงานเลี้ยงรุ่น
ไปเจอกับหวังที่ทำธุรกิจเหมือนกันเข้าใจชีวิตเรามากๆทำโซเชียลเหมือนกันอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยคนเนี่ยเขาเข้าใจเรามากๆเลยอะ
ตัวหวังเองด้วยความที่เป็นเพื่อนเก่าสมัยมัธยมเป็นผู้พัฒนาเมบอทที่บังเอิญว่ายี่หวาทดลองใช้แล้วก็สามารถทำให้ channel ของเขาเนี่ยกลายเป็นยอด follow สูงขึ้นสูงขึ้นเป็นล้าน sub ได้ภายในเวลาอันรวดเร็วการเข้ามาของเราก็เลยอาจจะทำให้ยี่หวาเกิดความลังเลระหว่างอดีตที่ผ่านมากับอนาคตที่จะได้เห็นแล้วก็สัมผัสได้ในข้างหน้า
พบทางออกของทุกปัญหา แค่ปรึกษาเมบอท
จริงๆแล้ว Maybot เนี่ยเป็นเหมือนแอปพลิเคชันหนึ่งผู้ช่วยเป็นเพื่อนคู่คิดไม่ว่าเราจะมีปัญหาอะไรตัว Maybot เนี่ยจะคอยจัดการจะหาความน่าจะเป็นที่มันดีที่สุดสำหรับเรา
เจ้าแอปเนี้ยเขาจะเอาข้อมูลจากในโซเชียลมันจะเก็บข้อมูลทุกอย่างมาประมวลผลให้มันตรงที่สุด
มื้อนี้ควรกินอะไรวันนี้อยากทำอะไรดีเมย์ก็จะย่อยข้อมูลต่างๆมา plan อนาคตเราได้บอกอดีตเราได้บอกปัจจุบันเราได้ว่าเรารู้สึกยังไง
คือเผลอๆเนี่ยรู้จักเราดีกว่าเรารู้จักตัวเองอีก
มีการแอบใช้ เมบอทบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ไปเล่นกับเขาอะลูกๆหลานเข้าไปแล้วก็เข้าไปเล่นกับเขา
จะเทไม่เทให้เมบอทช่วยสิคะ
เชื่อว่ามันมีคนแบบนี้ในชีวิตจริงจริงๆที่แบบว่าคนใหม่มันสบายใจแต่กับคนเก่าที่เราอยู่ด้วยมานานๆแล้วมันเบื่อแล้วมันกดดันในหลายๆอย่าง
สำหรับคุณหวังเขาเอาความฝันเอาความสำเร็จมามอบให้ยี่หวาเหมือนกันก็เลยกลายเป็นเหมือนทางแยกว่ายี่หวาจะเลือกอะไรระหว่างความฝันความสำเร็จหรือว่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่ ไม่รู้จุดหมายปลายทาง
สุดท้ายก็ต้องมารอดูนะว่าความสัมพันธ์จริงๆแล้วจะกลายเป็นยังไงระหว่างเขาสองคนกับตัวเราที่เข้าไปตรงกลางด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่าง Channel โสดไปไหนกับตัวยี่หวาเองที่มีเมบอทเข้ามาช่วยเหลือ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่คิวที่เก้าและนี่คือฉากใน MONDO
ฮะ
คง character อยู่ ไม่ใช่แค่ในเรื่องของบทมันดีแต่ว่าบทอะมันคิดได้ไงเลยอย่างเงี้ยค่ะ
บอกเล่าชีวิตของคนยุคใหม่ได้ดีมากๆชอบมากๆเลยคือมันทำให้เราเห็นว่าจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ได้ทำให้คนเราใกล้กันเลยมันทำให้คนเราแบบห่างกันมากขึ้นด้วยซ้ำ
หนังรัก rom-com ครอบครัวที่มีกลิ่นของความเป็นยุคสมัย กลิ่นของเทคโนโลยีเข้ามาพัฒนาความสัมพันธ์ไปยังไง
ความรักของหนุ่มสาวความสำเร็จในชีวิตเขาต้องก้าวผ่านยุคดิจิตอลยุคเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยไป
รับรองว่ามีทั้งรอยยิ้ม มีทั้งเสียงหัวเราะ ความดราม่าปะทะเชือดเฉือน แล้วก็ ซี จี สวยๆ นะครับ
มีความโรแมนติก แต่มันก็มีความขำอ่ะขำอย่างที่คุณจะคิดไม่ถึง แล้วในขณะเดียวกัน มันจะเป็นความลึกซึ้งของความสัมพันธ์ในหลากหลายมิติ
เป็นบทเรื่องแรกเลยก็ว่าได้ที่พลอยอ่านบทแล้วร้องไห้ตั้งแต่ตอนอ่านครั้งแรกเลย มันแทงใจใจเราเองว่าอยากให้ทุกคนได้เข้าไปดูจริงๆอ่ะเราก็อยากเห็นทุกคนเหมือนกันนะว่าจะ feedback ออกมาเป็นยังไงบ้าง
สิบ สิงหาคมนี้แล้วนะครับ
เจอกันทุกโรงภาพยนตร์ครับผม
มาดูกันเยอะๆนะจ๊ะ
ให้เมบอท เอ ไอ อัจฉริยะช่วยตัดสินใจให้คุณ
เราควรเลิกกับเขาดีไหมอะ เราปรึกษาใครสักคนอะที่เป็นคนจริงๆอะ มันจะเป็นแบบนี้อยู่ไหมอะ
MONDO รักโพสต์ลบลืม สิบ สิงหาคมนี้ในโรงภาพยนตร์เท่านั้น